ให้เพื่อนได้ดูเนาะอ่ะชิ้นนี้แล้วกัน หั่นบางๆ เนี่ยค่ะ ชรึบอะหนึบๆอะเออ <laughs> นี่ก็จะเป็นเต้าหู้แข็งอ่า สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำเมนูเต้าหู้แข็งนั่นเองนะแม่ก็คือทาน plant based แล้วก็ถ้าแม่ไม่ทำพวกเต้าหู้หรือว่าเทมเป้ไว้กินเอง ก็จะกลับไปทานเนื้อสัตว์อาจจะเยอะกว่าเดิมนะอ่ะแม่ก็จะเป็นสายเน้นกินพืชผักแล้วก็ลดเนื้อสัตว์เอาไม่ได้งดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ก็คือจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซดน้ำร้อนๆกินกับพี่ไมเคิลนั่นเองเพราะว่าพี่ไมเคิลไปทำรถบ้านหลังใหญ่อยู่คาดว่าตอนเย็นเราจะย้ายไปนอนที่รถบ้านหลังใหญ่ รอชมคลิปแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดแล้วก็เมนูสุขภาพฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจแล้วก็คลิปสั้นก็จะเป็นฝั่ง TikTok ปลูกเองปรุงเองเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ใช้ถั่วเหลืองผ่าซีกเนาะห้าร้อยกรัมเนี่ยค่ะแล้วก็เราจะมาล้างเนาะจนกว่าน้ำจะใสสะอาดแม่ก็คือใช้วิธีซาวคล้ายๆเราซาวข้าวเนาะสังเกตน้ำเอาว่าควรล้างที่สามหรือว่าสี่ครั้งเนาะแล้วก็แนะนำเป็นถั่วเหลืองผ่าซีกแทนการใช้ถั่วเหลืองที่เป็นเม็ดกลมเลยเพราะว่าเปลือกของถั่วเหลืองจะทำให้เขามีรสฝาดได้รสเฝื่อนได้เนาะ น้ำสุดท้ายเราก็จะมา แช่เขาทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงหรือข้ามคืนอันนี้ก็จะผ่านมาหนึ่งคืน เราจะซาวรอบหนึ่งแล้วก็เทน้ำทิ้ง เสร็จแล้วเราก็จะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนั่นเอง สังเกตว่า เมล็ดของ ถั่วเหลืองเขามีการบวมน้ำเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะพร้อมให้เราได้ปั่นแล้ว แบ่งปั่นตามที่เราต้องการเพราะว่าเครื่องปั่นแต่ละบ้านก็จะไม่เท่ากันเนาะใส่น้ำลงไปทีนี้น้ำในสูตรวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเนาะไม่ไม่ต้องใส่น้ำลงไปทั้งหมดเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปตอนที่เราจะตั้งไฟนั่นเอง อ่าพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยค่ะแม่ก็จะมาเทใส่ผ้าขาวบางเพื่อที่จะกรองเอาแต่น้ำเนาะ บีบเอาน้ำออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ทำจนกว่าจะหมด สูตรในวันนี้ได้เยอะแม่ก็จะมาเทใส่กระทะอันนี้ก็จะเป็นกระทะที่ใหญ่สุดในบ้านแล้วก็เติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปเนาะ อ่าเปิดไฟแรงสุดในตอนเริ่มต้นนะ แล้วก็ถ้าเขาเริ่มมีฟองหรือเริ่มอุ่นๆอะไรอย่างนี้ เราจะตักฟองออกแล้วก็เราจะช่วยคนเขา เป็นระยะระยะเนาะ ในตอนเริ่มต้นก็คือเราจะใช้ไฟแรงจัดไปก่อนจนกระทั่งสังเกตว่าไอน้ำไอเดือดเริ่มมาก็จะมาจับเวลา สิบ นาทีแล้วก็ลดไฟมาที่ไฟกลางเนาะ ระหว่างลดไฟมาที่ไฟกลางเราจะคนเป็นระยะระยะแล้วก็อย่าพยายามขูดเอาก้นกระทะขึ้นมาหรือว่าก้นหม้อขึ้นมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเต้าหู้ของเราก็จะไม่เนียนนั่นเอง อ่าได้เวลาแล้วนี่ค่ะ เราก็จะมาปิดไฟไปเลย เสร็จแล้วก็จะมาใส่น้ำส้มสายชูนะจะใส่ทีเดียวไปเลยก็ได้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะเนาะ เดี๋ยวแม่ใส่สูตรไว้ท้ายคลิปให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งพอใส่น้ำส้มสายชูวันนี้แม่แบ่งใส่สองรอบเนาะเราจะใช้วิธีการคนเนาะคนไปเรื่อยๆสักประมาณ สองถึงสาม นาทีตัวโปรตีนเขาก็จะแยกออกจากน้ำเป็นแบบนี้อ่า ใช้เวลาไม่นานนะ อ่าวันนี้แม่ก็จะมีของเล่นที่จะมานำเสนอเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เป็นตัวพิมพ์สำหรับทำเต้าหู้แล้วก็ทำเทมเป้โดยเฉพาะเนาะแม่มาเทใส่พิมพ์แบบนี้เลยโดยที่มีผ้าขาวบางเนาะเอ่อถ้าเพื่อนๆทำอยู่บ้านนะเทใส่ตัวซิงค์ได้เลยก็จะสะดวกมากๆอันนี้แม่ก็ทำอยู่รถบ้านหลังใหญ่เนาะครัวยังไม่เรียบร้อยดี ทบผ้าเข้าไปแบบนี้ค่ะเนาะ แนะนำเนาะถ้าใครที่ไม่อยากให้น้ำเต้าหู้เขาร้อนจัดๆแบบนี้สามารถ รอให้เขาเย็นสักครู่สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยใส่น้ำส้มสายชูอ่าแม่ก็จะมาปิดฝาเข้าไปแบบนี้ทีนี้ปิดฝาอย่างเดียวก็ได้นะถ้าเราไม่ต้องการเต้าหู้แบบแข็งมาก ของแม่ต้องการเต้าหู้แบบเนื้อแข็งๆหน่อยแม่ก็จะมาใช้ เอ่อ ดี ไอ วาย วัสดุเอามาทับแบบนี้แล้วก็ของแฟนนี่คือเก็บไว้หลายชั่วโมงถึงจะมาเริ่มแกะเนาะ โอเคไหมลูก <laughs> ดึงแบบนี้ก่อน อันนี้ด้านบนเขาเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับด้าน แล้วแต่เรานะว่าชอบแบบแข็งหรือว่าแบบนิ่มถ้าแบบแข็งอันนี้ค่ะแม่ก็คือทิ้งไว้หลายชั่วโมงเนาะ เขาก็จะได้แบบนี้ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะมาฉีกให้เพื่อนได้ดูเนาะอ่ะชิ้นนี้แล้วกัน หั่นบางๆเนี่ยค่ะ ชึบ อ่าดูเนี่ยค่ะ ฉีกให้ดู เขาจะเหนียวหนึบอะหนึบหนึบอะเออ <laughs> นี่ก็จะเป็นเต้าหู้แข็งอ่า กินได้เลย เพราะว่าเราต้มสุกมาเรียบร้อย นี่ เนี่ยค่ะ เนื้อแข็งแข็งหนึบหนึบประมาณนี้ค่ะโฮมเมดเต้าหู้แข็งนะแม่เอาสูตรมาฝากแม่บ้านต่างแดนแล้วกันเนาะเพราะว่าฝั่งเมืองไทยคือหาซื้อได้ง่าย ราคาถูกมากๆ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากพลาด คลิปใหม่ๆ แล้วก็เมนู plant based ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจแล้วก็ TikTok ปลูกเองปรุงเองไว้ พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีนะคะ